สวัสดีครับ ก็ มาช้าหน่อยนะครับ วันนี้ เนื่องจากว่ามีภารกิจไปตะลุยหวยยี่กีอยู่ทั้งวันไม่วางมือไม่ได้เลย แต่ไม่เป็นไรครับ มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับ เอาเป็นว่าวันนี้จะแบบสั้นๆ ง่าย ๆ กันเลยนะครับ เพราะว่า เราก็รู้แหล่งที่มาของเลขแล้วนะครับ ว่าผมไปดึงเลขจากไหนเอามาโพสต์ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ทำการโพสต์เลขไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆเข้าไปอ่านได้ใน description เลยนะครับ เพราะว่าในนี้ผมไม่รู้ว่าจะโพสต์ยังไง ผมทำไม่เป็น ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สั้นๆ ง่าย ๆ เลยวันนี้ เรารู้แหล่งที่มาของเลขกันหมดแล้ว โอเคครับ ไม่ใช่อุปโลกเลขขึ้นมานะครับ เป็นเลขที่มันมีที่มาที่ไป ชัดเจนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่ช่วยกันกด Subscribe เข้ามา แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กันต่อไปนะครับ ผมก็ขออนุญาตฝากลิงก์หวยไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจท่านใดสนใจที่จะสมัครแทงเห็นว่าของเขาดีจริงๆโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะจัดชุดเหมาเข่งพร้อมกับชุดที่จะมาตัดกับชุดเหมาเข่ง ถ้าเพื่อนสมาชิกคนไหน อยากจะตัดก็ตัด ถ้าไม่ต้องการที่จะตัดก็เหมาเข่งไปเลย เมื่อวานก็คงจะมีที่ดีใจที่เสียใจปะปนกันไปนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการเมตตากรุณาปราณี โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ใครๆก็ไม่รักฉันก็ไม่อยากพูด